อุ้ยโจทย์ข้อนี้ร้อนๆเลยนะครับเป็นเก้าวิชาสามัญเคมีปี หกสาม ข้อ สี่ นักเรียนครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับเขาพูดถึง พันธะเคมีนะสำหรับเด็กม สี่ จะเรียนตอนเทอมหนึ่งถูกไหมอ่ะหรือบางโรงเรียนเรียนตอนเทอมสองก็ได้เรียนมไหนก็ได้แต่เด็กมหกต้องทำได้แล้วข้อนี้ไปดูนะฮะโครงสร้างลิวอิสนะครับที่เสถียรที่สุดของกรดไนตริก อ่ะโครงสร้างลิวอิสคือโครงสร้างแบบจุดแบบเส้นถูกไหมอ่ะเราก็ต้องเขียนจุดเขียนเส้นออกมานะครับเขาถามว่าโครงสร้างนี้มีพันธะเดี่ยวทั้งหมด x พันธะพันธะคู่ y พันธะและอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวทั้งหมด z คู่จงหาค่า x y z ข้อไหนถูกต้องนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องมาวาดรูปกันก่อนนะครับวาดรูปเลยครับอ่ะวาดรูปหญิงสาวผมยาวไม่ใช่วาดรูปโมเลกุลดิเออนะครับการจะวาดรูปได้นะครับนักเรียนต้องรู้จักกับจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนก่อนใช่ไหมครับสารประกอบนี้นะฮะถ้าเราจะวาดโครงสร้างได้มันต้องเป็นสารประกอบโคเวเลนต์ครับผมอ่ะลองดูนะครับไฮโดรเจนเนี่ยมีเลขอะตอมเท่ากับหนึ่งนะครับก็จะเรียงได้หนึ่งใช่ไหมแสดงว่าไฮโดรเจนมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่งครับไนโตรเจนนะครับตัวนี้จำได้ยังครับเจ็ดนะฮะจัดเรียงตัวนี้ครับก็คือสอง ห้านะครับมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับห้านะครับต่อไปครับออกซิเจนนะครับแปดใช่ไหมครับจัดเรียงได้สอง หกนะครับมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหกนะครับสารตัวนี้ครับกรดไนตริกนะครับจัดอยู่ในประเภทของกรดออกซีอ่าใช่ไหมฮะกรดออกซีนะครับนักเรียนครับการวาดโมเลกุลกรดออกซีเราต้องวาดยังไงครับหลักการก็คือเราต้องเอาไฮโดรเจนต่อกับออกซิเจนก่อนถูกไหมครับเพราะว่ากรดพวกนี้จะสามารถแตกตัวได้เป็นกรดไดโปรติกโมโนโปรติกก็ว่าไปแต่จะแตกตัวตรงไฮโดรเจนใช่ไหมครับเนี่ยหลักการก็คือตัวนี้ครับกรดไนตริกนะฮะจะสามารถแตกตัวนะครับตัวนี้ถ้ามีความรู้นะกรดแก่ถูกไหม กรดนี้ครับ อ่ะเพราะฉะนั้นการแตกตัวไฮโดรเจนบวกออกมาได้แปลว่าไฮโดรเจนต้องอยู่ตรงริมใช่ไหมอ่ะเริ่มว่านะครับไฮโดรเจนนะครับมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่งนะครับอยากครบออกเตตก็ต้องรับอีกหนึ่งตัวนะครับเกิดการไปแชร์กับออกซิเจนนะครับตรงนี้เห็นไหมครับอ่ะเกิดการแชร์แบบนี้ไฮโดรเจนของเรานะครับก็จะเกิดการจับแบบนี้แล้วก็เป็นไงครับนี่ไงครับครบออกเตตไปแล้วนะครับวงนี้คือไฮโดรเจนนะฮะออกซิเจนครบยังออกซิเจนมีวาเลนซ์เท่ากับหกนะครับรับไฮโดรเจนอีกหนึ่งเป็นเจ็ดยังไม่ครบใช่ไหมครับก็จะต้องไปแชร์กับนี่เลยครับไนโตรเจนไนโตรเจนเนี่ยจะมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับห้านะครับเพราะไนโตรเจนอยู่หมู่ห้าถูกไหมฮะเนี่ยเราจะเรียงแล้วสอง ห้าวาเลนซ์ก็คือห้านะครับนี่คือไนโตรเจนจากนั้นนะครับออกซิเจนตัวนี้นะฮะก็จะเกิดการจับครบออกเตตเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่ไงครับครบออกเตตเรียบร้อยแล้ว ไนโตรเจนครบยังอืมยังไนโตรเจนนะครับอยู่มีวาเลนซ์เท่ากับห้าจับออกซิเจนอีกหนึ่งเป็นหกถูกไหมครับก็ขาดอีกสองไงครับนี่ไงขาดอีกสองนะครับก็เลยไปสร้างพันธะคู่กับออกซิเจนอีกหนึ่งอะตอมนี่ไงออกซิเจนตัวนี้นะครับก็ครบออกเตตเรียบร้อยนะฮะต่อไปไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนมีห้ารับออกซิเจนทางด้านซ้ายมืออีกหนึ่งเป็นหกแล้วด้านขวามืออีกสอง เจ็ด แปดครบแล้วครับไนโตรเจนครบออกเตตเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้เจ็ดแล้วครบแล้วเสร็จแล้วไป bye ยังยังไม่ได้ เพราะเราต้องวาด เอช เอ็น โอ สาม กรดไนตริก ยังมีออกซิเจนอีกหนึ่งอะตอมที่ยังไม่ได้จับกับใครเลย ถามว่าออกซิเจนจะเข้าตรงไหน คำถามคำถามนี้นะครับตอบได้ด้วยว่าออกซิเจนต้องเข้าไปจับกับไนโตรเจน เพราะไนโตรเจนมี อี เอ็น น้อยกว่า ออกซิเจนจะไม่จับกันเองครับ เพราะว่ามี อี เอ็น เท่ากัน ความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนเท่ากัน จะไปจับกันทำไม เขาก็ไปรังแกผู้น้อยดิ เฮ้ยไนโตรเจนนะ เฮ้ยเอ็ง อี เอ็น น้อย จับกับเองดีกว่า อย่างเงี้ยครับนะ ก็ไปจับกับไนโตรเจน ทีนี้การมาจับครับ ตัวนี้ฮะ ออกซิเจนอยากได้อีกสองถูกไหมครับ การไปจับของออกซิเจนตัวนี้ ออกซิเจนสามารถทำให้ไนโตรเจนเกินออกเตตได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ครับ เพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยเป็นธาตุในคาบที่สองจะเกินออกเตตไม่ได้ เพราะไม่มีออร์บิทัลที่จะทำให้มันเกินออกเตตงั้นก็หมายความว่า หมายความว่าออกซิเจนตัวนี้นะครับก็จะทำได้แค่ ยืนมองเธอแล้วก็บอกว่า เรามา coordinate covalent กันไหมนี่ครับ ก็จะเกิดพันธะ coordinate covalent แบบนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเราวาดออกมานะครับ โมเลกุลนี้นะครับ อ้างอิงรูปร่างนี้นะครับ ตามลิวอีสนะลิวอีสไฮโดรเจนนะครับจับออกซิเจนตัวนี้นะครับ จะเป็นมุมงอ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้าถูกไหมครับ ไนโตรเจนตัวนี้นะครับอ่ะไนโตรเจนนะฮะมีอะตอมล้อมรอบ สาม อะตอม ไม่เหลือคู่โดดเดี่ยวเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างสามเหลี่ยมแบนราบนะครับ ตัวนี้เอ่อไม่กินลาบนะครับ กินข้าวเหนียวกับส้มตำก็พอแล้วครับ <laughs> นะครับอิเล็กตรอนนะฮะจะเหลืออยู่นะครับ ออกซิเจนที่สร้างพันธะคู่ก็จะเหลืออยู่ สอง อันนี้ ออกซิเจนที่เกิด coordinate ก็จะเหลือแบบนี้นะครับอ่ะดูนะครับ โจทย์ถามว่าจะมีพันธะเดี่ยว x พันธะ พันธะเดี่ยวนะครับสองนะครับ พันธะ coordinate covalent ก็เปรียบเสมือนพันธะเดี่ยวหนึ่งพันธะครับ งั้นแสดงว่าพันธะเดี่ยวก็คือสามนะฮะ x ก็คือสามครับ แป๊บแป๊บเนี่ยเป็นไง ต่อไปครับพันธะคู่ทั้งหมด y พันธะนะครับ พันธะคู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นไหมมีแค่อันเดียวเองพันธะคู่นะครับ พันธะคู่ตรงนี้ก็มีหนึ่งนะครับ y ก็คือหนึ่งแป๊บแป๊บ ต่อไปครับตัว z อ่านดีนะครับ ตัว z เนี่ยเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าตัว z นะครับเป็นจำนวนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวทั้งหมดนะ ถามทั้งหมดนะ ทั้งหมดเลยในโมเลกุลนี้ก็มีทั้งหมด หนึ่ง คู่ สอง คู่นะครับ lone pair สาม คู่ สี่ คู่ ห้า คู่ หก คู่ และ เจ็ด คู่ครับ มี lone pair อิเล็กตรอนทั้งหมด เจ็ด คู่ครับ ตัว Z ก็เลยเป็นแบบนี้คำตอบข้อนี้นะครับก็ หนึ่ง ครับเป็นไงครับ โจทย์ข้อนี้ไม่ยากนะครับ นักเรียนก็แค่วาดสูตรโครงสร้างลิวอิสให้ได้นะครับ เป็นโจทย์ที่ร้อนเพราะเพิ่งออกข้อสอบนะครับอืมหรือว่าร้อนเพราะอากาศนะ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะครับ ไปอาบน้ำแล้ว